สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำเมนูนะคะคริสตัลนะคะปูอัดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำแผ่นนะคะ แผ่นขาวนะคะไปจุ่มน้ำนะคะ แล้วนำแผ่นมาวางนะคะ ต่อไปนะคะเราจะวางสลัดนะคะบนแผ่นขาวนะคะ นะคะเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำข้าวนะคะหนึ่งก้อนนะคะ ข้าวหนึ่งก้อนนะคะ มาวางบนแผ่นนะคะ บนสาหร่ายนะคะ ข้าวบางๆนะคะ เราจะทำข้าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วเราจะนำไปวางบนแผ่นนะคะ เพราะว่า ถ้ามือใหม่ทำนะคะ หัดปั้นนะคะกับแผ่นขาวนะคะ เอ่อ แผ่นจะลื่นนะคะ แนะนำเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ทำข้าวนะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ แล้ววางบนแผ่นสีขาวนะคะ จะง่ายนะคะ จะปั้นง่ายไม่ลื่นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำแท่งปูอัดสองแท่งนะคะ ปูอัดสองแท่งอย่างนี้นะคะ มาวางบนข้าวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำแท่งแตงนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ มาวางอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วนนะคะ ม้วนเข้านะคะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แท่งคริสตัลปูอัดนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาตัดกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ จะปั้นเมนู คริสตัลนะคะ ทูน่ามายองเนสนะคะ เราก็จะนำแผ่นนะคะ ไปจุ่มน้ำนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางแผ่นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็วางสลัดนะคะ ผักสลัดนะคะ บนแผ่น นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรานำข้าวนะคะ มาวางนะคะ แล้วเราจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนจะวางบนแผ่นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนำข้าวมาวางบนแผ่นนะคะ กดข้าวลงนะคะ กับแผ่นนะคะ เพื่อให้แน่นขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็นำแท่งแตงนะที่เราเตรียมไว้นะคะ หนึ่งแท่งมาวางนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำ ปลาทูนะคะ ทูน่ามายองเนสนะคะ มาวางนะคะ ปึ๊บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนเข้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนการม้วนนะคะ ปึ๊บนะคะ สำหรับแผ่นขาวนะคะ อย่างนี้นะคะ แนะนำนะคะ ปั้นเสร็จให้ตัดเลยนะคะ เพราะว่าจะทิ้งนานไม่ได้นะคะ แผ่นจะแตกนะคะ ไม่เหมือนกับแผ่นสาหร่ายนะคะ เราต้องทิ้งไว้ประ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีถึงจะตัดได้นะคะ นี่นะคะ คือเสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูคริสตัลนะคะ ทูน่ามายองเนสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำแผ่นขาวนะคะ มาจุ่มน้ำเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แผ่นขาวนะคะ เราก็มานำมาวางนะคะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บนะคะ วางสลัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำข้าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวนะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ เหมือนกับเครื่องนะคะ ถ้าเรามีเครื่องนะคะ เครื่องเวลาเรากดแผ่นข้าวนะคะ แค่ข้าวจะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะ บางๆแบบนี้เลยนะคะ ตามไซส์มันจะมีขนาดของมันนะคะ คือแผ่น แผ่นข้าวมากิ แผ่นข้าวแคลิฟอร์เนีย แผ่นข้าวคริสตัล แล้วก็แผ่นข้าวฟูโต้นะคะ นี่นะคะคือปลาแซลมอน เรานำปลาแซลมอนมาวางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วางอวกานะคะ ถ้าเป็นเครื่องนะคะ กดแผ่นข้าวจะไวมากนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ม้วนเข้านะคะ สำหรับคนที่ต้องการผลิตเยอะๆนะคะ เอ่อ เครื่องนะคะ มีขายนะคะ ทั้งคำปั้นคำข้าวนะคะ ปั้นแผ่นข้าวนะคะ จะไวมากนะคะ เราปั้นแป๊บเดียวนะคะ เรานำ ปลาแซลมอนไปวางบนแผ่นข้าวนะคะ แล้วเราก็ม้วนเลยนะคะ จะไวมากนะคะ สำหรับ ใครที่ ต้องการปริมาณผลิตชูชิเยอะๆนะคะ มีเครื่องจะไวมากนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ อันนี้นะคะคือคริสตัล tunaSaumonนะคะ เราจะมาตัดกันนะคะ เวลาเราตัดนะคะ เราวางอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราตัดนะคะ นะคะ ตัด ตัดปลายนะคะ นิดนึงนะคะ ตัดปลาย เพื่อให้สวยงามนะคะ เราตัดกลางนะคะ ตัดกลางเสร็จนะคะ เราตัดอกนะคะ นี่นะคะ นะคะ นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินแผ่นขาวนะคะ อ่า เอ้ย แผ่นสาหร่ายเขียวนะคะ นี่นะคะ แผ่นขาวนะคะ ก็สามารถปั้นได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ นี่คือเมนูคริสตัลนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ